คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Adobe Firefly เปลี่ยนถ้อยคำให้เป็นงานศิลปะ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ได้ทั้งภาพและวิดีโอ
ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Adobe Firefly เปลี่ยนถ้อยคำให้เป็นงานศิลปะ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ได้ทั้งภาพและวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการสร้างภาพด้วย เอ ไอ นะครับจากค่าย Adobe ที่เราคุ้นเคยกันเกี่ยวกับงานกราฟิกงานสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็น Adobe Photoshop นะครับ Adobe Premiere Pro หรือ Adobe Illustrator และอีกหลายๆตัวที่เราเคยใช้งานนะครับ ส่วน Adobe Firefly นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับจะมาช่วยเรานะครับในส่วนของการสร้างรูปภาพต่างๆให้ เป็นไปตามจินตนาการของเรานะครับ เพียงเราใส่ข้อความหรือพร้อมเข้าไปนั่นเองก็จะสามารถรังสรรค์หรือสร้างสรรค์งาน กราฟิกให้เราอย่างสวยงามนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำ Adobe Firefly กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ ว่า firefly dot adobe นะครับ หรือ Adobe Firefly ก็ได้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ firefly dot adobe จากนั้นก็กด enter นะครับ แล้วเราก็มาดูอันแรกเนี่ยครับ Adobe Firefly เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์สำหรับนักออกแบบนะครับนี่แล้วก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับอ่าก็จะมาสู่หน้าแรกของ Adobe นะครับ เราก็นี่ครับมีปุ่มสีน้ำเงินด้านบนด้านขวามือที่เขียนว่าไปที่ Firefly เนี่ยครับเราก็คลิกเลยนะครับ ไปอีกต่อหนึ่งนะครับ เราก็จะเข้ามา ในส่วนของเว็บไซต์ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Adobe Firefly แล้วนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับก็จะมีเมนูหลักๆอยู่ สี่ห้า เมนูที่เราใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแนะนำคือหน้าแรกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปภาพนะครับนี่เจนเป็นรูปภาพ เจนเป็นวิดีโอ หรือจะเจนเป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงต่างๆ หรือเป็นเวกเตอร์นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ห้า เมนูตรงนี้นะครับ ให้เราได้ทดลองได้ใช้งานกันนะครับ การสร้างก็ไม่ยากนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ว่าจะให้เป็นรูปภาพหรือจะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นเวกเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่คำอธิบายของเราลงไปในช่องนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มสร้างเพียงเท่านี้เองนะครับ อ่าก็จะเหมือนกับเว็บไซต์ เอ ไอ ทั่วๆไปนะครับสำหรับในงานสร้างภาพเนี่ยนะครับ เริ่มแรกการที่เราจะเข้าไปใช้งานนะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้งานตรงนี้ก่อน ก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีอีเมลทั้งหมด อ่าสี่รูปแบบนะครับ ที่เราจะสามารถเข้าใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น การดำเนินการด้วย Google นะครับ หรือจะเป็นด้วย Facebook นะครับ หรือจะด้วย ไลน์ นะครับ หรือจะเป็นอีเมลที่ อ่าเป็นองค์กรนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราง่ายเราก็ไปเลือกดำเนินการด้วย Google นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปหาอีเมลที่เราต้องการอยากจะใช้ในการสมัครนะครับ อ่าก็กดดำเนินการต่อแบบนี้นะครับ นี่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งานนะครับอ่า Adobe Firefly ได้แล้วนะครับ นะ ก็พอเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแพ็กเกจมาให้เราดูนะครับ อ่า ถ้าเราเป็นแบบฟรีนะครับเครดิต เอ ไอ อยู่ที่ สิบ เครดิตต่อเดือนนะครับต่อเดือน อันนี้เหมาะสำหรับทดลองใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะจำกัดอยู่ที่ สิบ เครดิตต่อเดือนนะครับ ถ้าเราใช้ถูกใจแล้วนะครับ เราก็เลื่อนมามาดูที่ Firefly Pro นะครับ ก็จะ ให้สูงสุดถึง เจ็ดพัน เครดิตต่อเดือนเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นราย รายเดือนนะครับอ่า สูงถ้าเราใช้แบบพรีเมียมเลยก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา ชอบแบบไหนนะครับ ก็ถ้าเราใช้ดำเนินการแบบฟรีเราก็เลือกแบบฟรีดำเนินการต่อแบบฟรีไปก่อนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอ ไอ ของ Adobe นะครับ เป็น Adobe Firefly นั่นเองนะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีแปลงข้อความเป็นรูปภาพนะครับ แปลงข้อความเป็นวิดีโอนะครับ มีบอทนะครับ แล้วก็มีแปลงข้อความเป็นเวกเตอร์นี่นะครับ เป็นเวกเตอร์ก็เอาไว้ใช้สำหรับ งานของ Illustrator นะครับ เวลาขยายรูปหรือย่อเนี่ยครับ รูปก็จะไม่เสียทรงแล้วก็ไม่แตกนะครับ อ่าก็เป็นเวกเตอร์นะครับ อ่าแล้วก็แปลงวิดีโอนะครับอ่าอัปโหลดเสียงเพื่อแปลเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับ นี่แปลวิดีโอก็ได้นะครับ หรือจะแปลข้อความเป็นเสียงเอฟเฟกต์นี่ก็สามารถทำได้ใน Adobe Firefly นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เราก็ลองเลื่อนลงมาดูข้างล่างก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่คนอื่นเขาสร้างไว้นะครับ จากชุมชน Adobe Firefly นะครับ เราสามารถหาแรงบันดาลใจในแกลเลอรี่นี้ได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาดูเนี่ยนะครับ อ่าเราสามารถเลือกดูแล้วก็สามารถวิวดูได้นะครับ นี่วิวดูได้ แล้วเราก็จะเห็น prompt เห็นอะไรเราก็สามารถดู prompt เข้าไปใช้งานได้นั่นเองนะครับอ่านี่นะครับก็จะประมาณนี้ย้อนกลับคืนนะครับ นี่สร้างแรงบันดาลใจได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกดูแกลเลอรี่แบบแบบอื่นได้นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลบันดาลใจให้เรานั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เราลองมาใช้งานกันดูนะครับอ่ามาลองเจนข้อความเป็นรูปภาพก่อนนะครับเราก็เลือกแบบโหมดรูปภาพตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเลือกรูปภาพแล้วนะครับเราก็ใส่คำอธิบายเข้าไปตรงนี้นะครับสมมุติว่าอ่าผมต้องการอยากจะเจนข้อความให้เป็นรูปภาพนะครับอ่า เราก็ อ่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราพิมพ์ข้อความอ่าเป็นภาษาไทยอยู่ใน Google แปลภาษาก่อนนะครับนี่นะครับผมก็เปิดแอป Google แปลภาษามานะครับจากนั้นเราก็เลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้เราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับตามที่เราต้องการนะครับ อ่าอย่างเช่นผมพิมพ์ว่าอ่าหญิงไทยใจงามที่มีผมสีดำเข้มอายุ ยี่สิบ ปียิ้มอ่อนสวมเสื้อขาวกางเกงยีน ยืนอยู่หน้าสถานบันเทิงเวลากลางคืนไฟแสงสีสวยงามรายละเอียดชัดเจนนี่ผมก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับก็ให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็คัดลอกไปนะครับด้วยปุ่มคัดลอกแล้วก็ไป เอาพร้อมไปใส่ไว้ตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่เราก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสร้างเลยนะครับนี่คลิกปุ่มสร้างเลย นี่นะครับเขาก็จะให้รูปมา อ่าสี่รูปนะครับนี่นะครับอ่าเขาบอกก็จะมี pop-up มาแจ้งเรานะครับบอกว่าแปลงข้อความเป็นรูปภาพฟีเจอร์นี้ใช้งานได้เฉพาะแผนชำระเงินเท่านั้นนะครับสำหรับ อ่าสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยการสร้างภาพและเวกเตอร์ฟรีสูงสุดสิบครั้งอ่าเราก็ ลองไปนี่ประมาณนี้นะครับโอเคแล้ว นะครับ เราก็จะได้รูปอ่าที่เราต้องการนะครับเป็นหญิงไทยใจงามสวมเสื้อขาวกางเกงยีนเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้อ่า เราก็เปิดเข้าไปดูได้อย่างเงี้ยนะครับมา ดูรูปอย่างเงี้ยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับมี เราชอบรูปไหนนะครับเราก็สามารถ เซฟไปใช้งานได้นั่นเองนะครับนี่ นี่นะครับพอเราเอาเมาส์มาคลิกนี่นะครับเราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ไปใช้งาน หรือจะเปิดในเว็บไซต์ อ่า Photoshop ก็ได้นะครับนี่สามารถไปแก้ไขได้นะครับอ่า กดชอบก็ได้นะครับหรือจะมีตัวเลือกนะครับในการแชร์ก็ได้นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดก็ได้นะครับ สมมุติผมเลือกรูปนี้นะครับผมก็กดดาวน์โหลดเลยนี่ เพียงเท่านี้นะครับก็จะมี pop-up มาแจ้งเรานะครับตั้งชื่อว่าอะไร เราก็ตั้งไปนะครับนี่เสร็จแล้วจะเป็นไฟล์รูปที่ได้ไป ก็จะเป็นไฟล์ JPEG นะครับ เจ พี จี นั่นเองนะครับก็เอาไว้ที่ดาวดาวน์โหลดก็เซฟเลย นี่ครับเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้รูป รูปนี้ไปใช้งานนะครับหรือจะรูปนี้ก็ได้ก็เซฟไปได้นี่นะครับ ตั้งค่า ตั้งชื่อนะครับนี่ จากนั้นก็เซฟนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้รูปไปใช้งานตามที่เราต้องการแล้วนะครับ รูปที่เขา gen มาให้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ บรรยากาศไทยๆก็มีไฟแสงสีมีอะไรประมาณนี้นะครับ สถานบันเทิงก็อาจจะแปลกๆหน่อยเหมือนเหมือนงานวัดก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ ทีนี้เราอยากปรับเปลี่ยนแบบไหนนะครับ การตั้งค่าทั่วไปนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ก็มีเวอร์ชันถึงเวอร์ชัน Image สี่ Ultra แล้วนะครับนี่ ตอนนี้เรายังอยู่ Image สี่ เฉยๆนะครับ อ่าส่วนแนวอัตราส่วนของภาพนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอีกนะครับ ว่าจะเอาแบบจอกว้าง สิบหกต่อเก้า หรือจะเป็นแนวตั้งก็ได้ เก้าต่อสิบหก อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ สามต่อสี่ อันนี้เราผมใช้แบบ สี่ต่อสาม เพราะเราไม่ได้เลือกค่าอะไรนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าใหม่ได้นั่นเองนะครับ อ่าความเข้มของภาพเราก็สามารถปรับได้นะครับ ความเข้มของภาพนะฮะ นี่นะครับ มี pop-up แจ้งให้เราดูเหมือน Photoshop เลยนะครับนี่ทีนี้องค์ประกอบของภาพนะครับ เราอยากได้แบบแบบไหนนะครับ อ้างอิงได้นะครับเราแล้วก็มีสไตล์ให้เราเลือกนะครับนี่เห็นไหมครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ มีปรับโทนสีด้วย ปรับแสงก็ได้นะครับมุมกล้องต้องการมุมกล้องแบบไหนก็มีให้เราเลือกเห็นไหมครับ เยอะแยะหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เรา gen ออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เอ ไอ ตัวอื่นเนี่ยจะไม่มีตรงมุมกล้องเนี่ยจะไม่มีนะครับ ต้องเขียนเอาอันนี้เราสามารถ บอกได้ว่าเป็นมุมกล้องแบบภาพระยะใกล้ หรือจะเป็นภาพถ่ายภูมิทัศน์ หรือเป็นมุมมอง มุมมองแบบภาพชัดตื้นชัดลึกอะไรเงี้ยครับ มีให้เลือกเลยเยอะแยะเลยนะครับอตอนนี้ผมถ่ายหน้าตรงก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการแปลงข้อความเป็นรูปภาพนะครับ ก็ สวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราลองไป เจนเป็นวิดีโอบ้างนะครับ เราก็ลองมาติ๊กที่เมนูข้างล่างนี้นะครับ เป็นวิดีโอนะครับนี่นะครับ ทีนี้เราก็ไป gen เป็นวิดีโอแล้วนะครับ ทีนี้เราลองใส่ prompt เหมือนเดิมนะครับ ใส่ prompt เหมือนเดิม ลองดูนะครับ ใส่ prompt เหมือนเดิมเลยนะครับ ลอง gen ดูนะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับอ่า ฟรีสองครั้งนะครับสำหรับฟีเจอร์อ่าการสร้างวิดีโอเนี่ยนะครับ ให้ฟรีสองครั้งเราก็โอเค ลองใช้ดูนะครับ อ่าเราก็สามารถสร้างองค์ประกอบตรงนี้ได้ โดยการอ้างอิงวิดีโอ สมมุติว่าเรามี วิดีโอที่ต้องการอยากจะ สร้างนะครับ อยากจะสร้าง ทีนี้อยากได้รูปภาพวิดีโอที่เหมือนกับวิดีโอที่ต้องการเนี่ยนะครับ เหมือนที่ pop-up เขาโชว์มาให้ดูเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเอาวิดีโอภาพอ้างอิงมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นมุมกล้องนี่ อันนี้สไตล์นะครับ สไตล์ เอาไปดูมุมกล้องก่อน อ่ามุมกล้องตรงนี้นะครับ อันนี้อ่ามุมกล้องนะครับอ่าผมขนาดภาพผมไม่ได้เลือกไม่มีนะครับ ขนาดภาพเนี่ยนะครับ มีแบบ close up อ่าระยะกลางระยะไกลอ่ากว้างมากอะไรก็สามารถตั้งค่าได้แต่ผมไม่ได้ตั้งนะครับอ่ามุมกล้องนี่ก็มีมุมกล้องแบบซูมเข้าซูมออกนะครับ เราเพียงแค่เอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าการ ซูมเข้าซูมออกเป็นยังไงนะครับ การแสดงแสดงภาพให้เห็นนะครับว่าเรา เลือกแบบไหนนะครับ แบบมุมเอียงกล้องแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของ Adobe Firefly เลยนะครับ สไตล์เป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบ สอง ดี สาม ดี อนิเมะขาวดำอะไรเลือกได้อีกนะครับ หรือการตั้งค่าชั้นสูงก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเมื่อกี้นะครับ ผมไม่ได้เลือกค่าอะไรเพราะเราเขายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เราก็ให้เขาเจนเลยนะครับ เขาก็เจนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ วิดีโอก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า วินาทีนะครับอ่าเราลองไปเปิดดูนะครับ เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ อ่า เป็นไงครับ นี่นะครับ ห้า วินาทีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ภาพวิดีโอนะครับ โดยใช้ prompt อันเดียวกันกับที่ gen ภาพนะครับ มา gen เป็นวิดีโอก็ถือว่าใช้งานได้นะครับอ่าถ้าเราชอบก็กด อ่าไลค์ให้หนึ่งครั้งนะครับ นี่ อ่าสวยงามนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กชอบแบบไหนก็ติ๊กไปนะครับนี่ ส่งให้ดูนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ อ่านี่นะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะดาวน์โหลดนะครับเราก็คลิกปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ข้างล่างมุมขวาข้างล่างของภาพตัวนี้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดเลยนี่นะครับ อ่าก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะครับอ่าชื่อแล้วแต่เราจะตั้งนะครับนี่อ่าผมสมมติผมตั้งนี่ ก็กดเซฟเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็ไปเปิดดูวิดีโอได้นี่นะครับ นี่นะครับวิดีโอที่ได้มาก็เป็นวิดีโอภาพใหญ่เหมือนกันนะครับ ภาพใหญ่เหมือนกัน นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นหญิงไทยใจงามเสื้อขาวกางเกงยีนนะครับ ยืนอยู่สถานบันเทิง สถานบันเทิงของเขานี่อ่าเขามองว่าเป็นอ่า เป็นธีมงานวัดไปซะมากกว่าอย่างนั้นประมาณนี้นะครับอ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เจนเร็วดีเหมือนกันนะครับอ่าสร้างเร็วดีนะครับในการเจนวิดีโอไม่นานเลยนะครับ ลองมาใช้งานกันดูสำหรับอ่าวิดีโอ ที่สร้างโดย Adobe Firefly เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับอ่าแล้วเราจะตั้งมุมกล้องแบบไหนก็ได้นะครับ ลองไปเจนดูนะครับอ่าให้ใช้ฟรี สิบ เครดิตนั่นเองนะครับนี่ สิบ เครดิต อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรก็เลยโชว์มาที่ อ่าเป็นจอกว้าง สิบหกต่อเก้า นะครับ เราสามารถสร้างใหม่ได้นะครับ โดยปรับค่าตรงนี้นะครับอ่าก็ลองมาใช้งานกันดูสำหรับ อ่าการเจนวิดีโอด้วย อ่า Adobe Firefly นอกจากนั้นแล้วยังสามารถเจนเสียงได้เจนเวกเตอร์ได้นะครับ ลองมาใช้งานกันดูนะครับอ่าแล้วทุกคนจะติดใจนะครับสำหรับ การเจนวิดีโอแบบสร้างสรรค์มีคุณภาพเลยนะครับสำหรับ Adobe Firefly นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำ Adobe Firefly นะครับ เปลี่ยนถ้อยคำให้เป็นงานศิลปะ เอ ไอ อย่างสร้างสรรค์นะครับ ได้ทั้งภาพและวิดีโอนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับ ที่ครูติ๊กอยากจะแนะนำนะครับ ในการใช้ เอ ไอ สร้างสรรค์ภาพนั่นเองนะครับ อ่าก็มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบที่ต้องอ่าจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ หรือสมัครแพ็กเกจเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยนะครับ เราจะสามารถใช้ได้ที่ สิบ เครดิตต่อเดือนนั่นเองนะครับ ก็ใช้สำหรับในการเจนภาพและวิดีโอ หรือสร้างเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ลองมาใช้งานกันดูสำหรับ Adobe Firefly นะครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เข้าใจได้ ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย เทคโนโลยีกับชีวิต